แนวความคิดอันนี้เกิดขึ้นมาเกือบ 40 ปี ผมจำได้ในต้น 1990 ผมกับคุณสวัสดิ์ได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกาไปที่ซานฟรานซิสโก แล้วก็ได้ไปเยี่ยมซิลิคอนวัลเลย์พอไปดูแล้วก็ชอบ แล้วก็เลยชวนพี่วัดว่าเฮ้ยเราจ้างเบคเทลมาทำ study ให้เรา ก็ได้นัดเบคเทลแล้วก็ไปเซ็นให้เบคเทลมาสร้างสมัยนั้นเราเรียกว่าเมือง Century City อยู่ที่บ้านบึง จากแนวความคิดเราเห็นที่ซิลิคอนวัลเลย์มันก็มีมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งเป็นหลักอยู่ที่นั่น เราก็ไปชวน ABAC ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยยุคนั้นที่มีภาษาอังกฤษดี คิดว่าเป็นเอกชนจะทำงานได้ฝ่า ก็ไปมอบที่ดิน ผมกับคุณสวัสดิ์ก็ไปบริจาคที่ดินให้ ABAC โดย Brother Martin เป็นผู้มารับมอบไปก็ทำพิธีมอบโดยมีอาจารย์จิรยุที่เป็นผู้อำนวยการทรัพย์สินในยุคนั้นมารับมอบ ก็ไปวางศิลาฤกษ์เป็นเรื่องเป็นราว แต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดวิกฤตของประเทศไทย โครงการ Century City ก็ไม่ได้เกิด คุณสวัสดิ์กับผมก็โดนแบงก์ขอร้องว่าให้โฟกัสในธุรกิจที่มี จะเห็นว่าผมกับคุณสวัสดิ์เนี่ยพยายามอยากจะเห็นเรื่องเทคโนโลยีมาในอดีต แต่ในที่สุดเนี่ย วันนี้วันที่ 12 ธันวา 2564 ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เราจะมาต่อยอดในสิ่งที่เราคิดไว้ ผมมั่นใจว่าด้วยประสบการณ์ 30 ปีที่เราได้เห็นแล้วก็พยายามตั้งใจจะทำมาตั้งแต่สมัยที่ผมบอกในยุค 1990 วันนี้ในยุค 2020 ผมมั่นใจว่า network ที่คุณสวัสดิ์กับผมได้มี connection อยู่ทั่วโลกเนี่ยจะพยายามดึงสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศไทย สิ่งที่ดีที่สุดให้กับอนาคตของคนไทย เราคงต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้ผู้นำเรื่องเทคโนโลยี การสร้างศูนย์ซิลิคอนเทคโนโลยีขึ้นมาที่บ้านฉางเนี่ยเราต้องอาศัยความเป็นผู้นำเทคโนโลยีทั่วโลก ผมได้เริ่มประสานงานไปที่สหรัฐอเมริกาที่ซิลิคอนวัลเลย์ผมได้เริ่มประสานไปที่อินเดียซอฟต์แวร์พาร์ค ผมได้เริ่มประสานไปที่ดูไบศูนย์เทคโนโลยีพาร์ค ผมได้ประสานไปที่ญี่ปุ่นและเกาหลี และผมได้ประสานที่เมืองจีน รวมทั้งที่คนอาจจะไปคิด ผมได้ประสานไปถึงเทคโนโลยีพาร์คซิลิคอนของรัสเซียด้วย ผมอยากจะเห็น เทคพาร์คบ้านฉางเนี่ยเป็นซิลิคอนที่รวม intelligence ของโลกมาอยู่ที่นี่แล้วให้คนไทยได้เรียนรู้แล้วให้ก็ transfer เทคโนโลยีอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะเห็น ผมได้เรียนท่านเลขาดร.คณิตเลขา EEC ที่รับผิดชอบว่าเราคงจะหมดสมัยที่เราจะไปกดดันว่าเราอยากให้เขามาทำประเทศไทยเรื่องนู้นเรื่องนี้ผมอยากไปนั่งคุยกับเขาว่าเขาอยากเห็นประเทศไทยเนี่ยอะไรที่เขามาทำประโยชน์ ให้กับเราและให้กับเขาด้วยผมคิดว่าไปคิดว่าจะให้ benefit มาเกิดประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็ต้องไปดูเขาว่าเขาอยากได้อะไรวันนี้เราเป็นภาคเอกชนเราไม่ได้เป็นภาครัฐเราเชื่อว่าความคล่องตัวการ adjust ในการเชิงธุรกิจที่เราจะเจรจาต่อรองเพื่อให้เป็น win-win ด้วยกันเนี่ยผมเชื่อว่าที่นี่เป็นที่เดียวอย่างที่ดร.คณิตได้ให้สัมภาษณ์ว่า Tech Park ซิลิคอนที่บ้านฉางเนี่ยเป็นจุดเดียวที่เป็น benefit ที่ให้ภาคเอกชนในขณะนี้และผมอยากให้เกิดหลายๆแห่งนะไม่จำเป็นต้องมาเกิดที่บ้านฉางที่จังหวัดระยองอย่างเดียวผมว่าอยากให้เกิดที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคกลางอยากให้เกิดการแข่งขันเอาเทคโนโลยีเข้ามาประเทศเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องมารอที่เทคพาร์คบ้านฉางอยากจะให้แนวความคิดอันนี้ให้ไปให้ทั่วประเทศแล้วก็ช่วยกันคนไทยคนไหนที่มีโอกาสที่จะ support หรือสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยีได้ผมอยากให้มาช่วยกันเราเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะเห็น แต่จะทำได้แค่ไหนนี่ก็เป็นเรื่องของความร่วมมือของทุกฝ่ายผมมั่นใจว่าสิ่งที่เราให้ กับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ไม่แพ้ใครในอาเซียนเราได้ศึกษาว่าสิงคโปร์ให้อะไรเวียดนามให้อะไร แล้วก็ที่ อินโดนีเซียให้อะไรเราก็พยายามมองรอบๆตัวเราแต่ขณะเดียวเราอยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็น competitive จริงๆอันนี้ก็เป็นโอกาสที่ผมกับคุณสวัสดิ์ตั้งใจอยากให้มันเกิด ผมกับคุณสวัสดิ์เนี่ยได้รับผิดชอบเรื่องพื้นที่ EEC มาเกือบ 40 ปี ที่เราได้สัมผัสแล้วเราได้เห็นปัญหาเราทำตั้งแต่ที่ยังไม่มี infrastructure ไม่มีถนนไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีมหาวิทยาลัยสิ่งเหล่านี้เราได้มีส่วนที่เป็น founder แล้วก็สร้างให้มันเกิดจนวันนี้ที่ทุกคนมา EEC ก็จะเห็นว่าเรามีความพร้อมมีทั้งถนนมีทั้งไฟมีทั้งน้ำมีทั้งมหาวิทยาลัยมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในภูมิภาคนี้เราลงทุนที่มาบตาพุดไปเนี่ยไม่น้อยกว่า2ล้านล้านเรากำลังจะลงที่อุตภเปาอีกเกือบ3แสนล้านเรากำลังจะลงที่ High Speed Railway อีก 3-4 แสนล้าน เรากำลังจะขยายแหลมฉบัง เรากำลังจะขยายมาบตาพุดมันอยู่ในพื้นที่เราอยู่แล้วทำยังไงจะให้จังหวะเนี่ยของวิกฤตเศรษฐกิจเรื่องโควิดของเราเนี่ยเอาผลดี infrastructure ที่มีประโยชน์ต่อประเทศเนี่ยมาเอาทั้งหมดเนี่ยมาเป็น synergy เนี่ยมาแก้ปัญหาให้ประเทศให้ได้ ผมว่าถ้าเรายังคิดอยู่ปกติอยู่ในกรอบเดิมที่ไม่คิดอะไรที่นอกกรอบเนี่ย ผมว่าประเทศเราจะเหนื่อย เราต้องเห็นใจนะ ผมว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ไม่สำคัญ แต่ว่าเราจะต้องช่วยกัน ภาคเอกชนต้องเข้ามา support อย่าไปบ่นว่ารัฐบาลไม่ทำอะไร วันนี้เราเป็นคนไทยอะไรที่เราทำได้เราต้องเข้ามาช่วยกัน ให้ทุกรัฐบาลเนี่ยก็ทำงานได้ แต่เราไปนั่งขอร้องให้รัฐบาลช่วยนู่นช่วยนี่ผมว่าไม่ใช่ วันนี้คนไทยที่มีโอกาสควรจะมีจุดเริ่มต้นผลักดันประเทศเราให้โตให้ได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่เกิดมี confidence เนี่ย leadership มันก็ไม่เกิด เราไม่เป็น leadership เนี่ย สิ่งใหม่ๆก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นการคิดอะไรใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกเรื่อง มันอาจจะผิดพลาดก็ได้ แต่ผมกับคุณสวัสดิ์เนี่ยผิดพลาดมาครึ่งค่อนชีวิตละ ผมก็มั่นใจว่าสิ่งที่ผิดพลาดนี่เป็นบทเรียนของเรา ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้างหน้า เรากำลังจะสร้างความหวังในสิ่งที่มันเป็นวิกฤตโควิดของประเทศเนี่ยใช้โอกาสเนี้ย เข้าไปเปิดประเทศให้ได้ เราอาจจะโชคดีว่าในขณะนี้ มีไม่กี่ประเทศที่เปิดประเทศ ผมว่ารัฐบาลกล้าหาญและตัดสินใจที่ถูกต้องที่เปิดประเทศไทยให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาคุยกับเราได้ เปิดแค่ใน1เดือนเนี่ยผมคุยกับนักลงทุนเกือบ10รายทั่วโลก อันนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ท่านได้ให้โอกาสเราได้เจอกับผู้นำนักธุรกิจ เปิดมา1เดือนนี้ผมเดินทางไป4ครั้งแล้ว เพราะอันนี้ก็เป็นโอกาสที่มันทำให้เราได้เปรียบว่าเราสามารถไปเชิญเข้ามาได้ เราสามารถมานั่งคุยกับเขาที่บ้านเกิดเราได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจและอยากจะเห็น เราอยากจะให้กำลังใจรัฐบาลว่าเราต้องเปิดประเทศ ใช้โอกาสที่ในภูมิภาคเอเชียไม่มีใครเปิดเลย นี่คือ the winner ของประเทศไทย คือผมไม่อยากให้ไปกำหนดเวลานะทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่จังหวะ อย่างผมไม่เคยคิดว่าผม จะได้การตอบรับจากรัสเซียกับอินเดียได้เร็ว ผมไปประชุมที่ดูไบกับที่อาบูดาบีเรื่องเทคโนโลยี บังเอิญได้ไปเจอกันคนที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีพอก็เห็นประเทศไทยมาเปิดประเทศขึ้นมา ทุกคนก็อยากเข้ามา ผมติดต่อญี่ปุ่นไป ทุกคนก็บอกเลยว่าเราไม่เคยมีเทคโนโลยี park แบบที่ EEC และครม.ได้อนุมัติแบบที่ของเราวันนี้ อันนี้ก็เป็นโอกาสและผมมั่นใจว่าเราค่อยๆวางทีละ step แล้วหาแนวความคิดที่ชัดเจน แล้วดูที่ว่าอันไหนที่เป็นประโยชน์กับคนไทยมากที่สุด แต่ไม่ใช่คนไทยจะไปเอาเปรียบเขาไม่ได้นะฮะต้องให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราทำนี่เขาได้ประโยชน์กับเรา ผมว่า ถ้าเรา เป็นเขาเราจะ convince ให้เขามาอยู่ในประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องให้อะไรเขาที่เขาพอใจทำไมเขาต้องมาลงทุนประเทศไทยทำไมเขาต้อง transfer เทคโนโลยีให้คนไทยก็ไปที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเลือกประเทศไทยเพราะนี่อย่าไปคิดว่าสิ่งที่เรามีแล้วเราจะได้เปรียบ เราเองต้องไปเอาใจใส่ไปคุยกับเขาไปเจรจาเขาว่าอะไรที่เราเสริมและเป็น benefit และ win-win ด้วยกัน เราเพิ่งได้อนุมัติจาก EEC และครม.มาเมื่อวันที่ 5 ตุลาเราก็เดินงานได้เร็วมาก วันนี้เราเริ่มก่อสร้าง Data Center ของ EEC แล้ว เราได้เริ่มทำเซ็นกับ Planetcom ซึ่งจะทำเรื่องของ Intelligent Operation Service เราได้เริ่มเซ็นกับทาง Data Gate เป็นศูนย์ R&D ทางด้านเทคโนโลยีของAircraft เรากำลังจะทำศูนย์ Intelligent ที่เราเพิ่งไปวางศิลาฤกษ์กันวันนี้ที่พระท่าน องคมนตรีทั้งสองท่านมาเป็นประธานให้ อันนี้เราก็เริ่มละ เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยอย่างน้อยเราจะเสร็จประมาณอย่างน้อยประมาณ 5 ยูนิตหลักๆ ที่เป็นคลัสเตอร์ทางเทคโนโลยีที่นี่ ผมคิดว่าตัวเทคโนโลยีอันแรกที่ผมเอาเข้ามาแน่ๆ ก็คือเรื่อง 5G เรื่องที่ 2 เรื่อง EV เทคโนโลยี เรื่องที่ 3 เรื่อง Data Center เรื่องที่ 4 เรื่องของ Intelligence อาจจะเป็น First Digital City ของประเทศไทย และเรื่องที่ 5 คือเรื่องของวัคซีน ผมอยากจะเห็นว่าเราจะต้องส่งเสริมแก้ปัญหาเรื่องวัคซีนให้ประเทศให้เราให้ได้ เพราะถ้าเราแก้อันนี้ไม่ได้เพื่อเราจะพึ่งตัวเราเอง เราอาจจะต้องปิดเปิดประเทศอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็น 5 ประการหลักที่ผมอยากจะเห็นในโครงการเทคพาร์คไปเริ่มต้น นี้จำเป็นมาก อันนี้ก็ได้รับความกรุณาจากดร.คณิตเลขา EEC ที่มอบให้ดร.ชิดกับดร.อภิชาติ มารับผิดชอบในการที่จะถ่ายเท transfer เทคโนโลยี แล้วเอามหาวิทยาลัยเนี่ยไปร่วมกับมหาวิทยาลัยของโลก ผมมั่นใจว่าผมจะดึงผู้นำมหาวิทยาลัยของระดับโลกเนี่ยเข้ามาจัดสัมมนา เข้ามาจัดโปรแกรม Leadership เข้ามาแชร์ความรู้ความคิดกัน เข้ามาส่งเสริม SME ในระดับท้องถิ่นระดับจังหวัดระดับประเทศมาทำงานร่วม